กลับมาช่วงนี้คุณผู้ชมต้องบอกว่าตอนนี้ทางการเมียนมาเขากำลังเร่งเร่งเรื่องการกวาดล้างเรื่องยาเสพติด
ค่ะ
ก็ปรากฏว่าทำให้ยาเสพติดเนี่ยมันทะลักเข้าบ้านเราเยอะ
อืม
อย่างเมื่อวานนี้ก็จะมีทางเจ้าหน้าที่ที่ไปปะทะกับคาราวานขนยาเสพติดที่แนวชายแดนจังหวัดเชียงใหม่ วิสามัญฆาตกรรมฝ่ายตรงข้ามไปหกคนด้วยกันเนื่องจากพบว่ามาพร้อมกับยาเสพติดจำนวนมากเลยนะครับเดี๋ยวไปดูภาพปฏิบัติการเมื่อวานนี้ที่เสียงปืนต้องบอกดังสนั่นหวั่นไหวนะครับ เสียงอย่างกับประทัดแก้บนน่ะ
โห ลั่นป่าเลยเนาะ
และนี่คือเหตุการณ์จริงๆนะถ้าไปอยู่ตรงนั้นมันคงจะตึงเครียดมากเลยนะคุณผู้ชม
ค่ะ
นี่คือเสียงปืนการยิงปะทะกันระหว่างทหารกับกองคาราวานขนยาเสพติดกลางป่าบ้านปางตองที่ตำบลม่อนปิ่นอำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ช่วงหลังนี่ไปแถวฝางเยอะมากเลยนะครับ
อืม
เพราะตรงนี้เนี่ยอยู่ห่างจากแนวชายแดนเนี่ยประมาณสักแค่สองกิโลเมตร
ค่ะ
ยิงกันประมาณสักสิบห้านาทีพอเสียงปืนสงบก็เข้าไปพิสูจน์ทราบ ก็ปรากฏว่าไปเจอทางฝั่งของฝั่งตรงข้ามก็คือกองคาราวานขนยาเสพติดเสียชีวิตไปหกคน ยึดเคตามีนได้สามร้อยกิโลกรัมคุณผู้ชมแล้วก็มีอาวุธปืนกับเครื่องกระสุนอีกจำนวนหนึ่งนะครับ
ซึ่งตอนนี้นะคะทางกองกำลังผาเมืองก็ยังคงเร่งขยายผลและลาดตระเวนคุมเข้มพื้นที่ตามแนวชายแดนเพื่อกวาดล้างยาเสพติดค่ะเนื่องจากการข่าวฝ่ายความมั่นคงเนี่ยนะคะ บอกว่าตอนนี้มียาบ้าไม่น้อยกว่า สิบห้า ล้านเม็ดรวมไปถึงไอซ์เคตามีนอีกไม่น้อยกว่า หนึ่งพัน กิโลกรัมที่นำมาพักเก็บไว้ตามแนวชายแดนรอเวลาลำเลียงข้ามแดนเข้ามาอย่างบ้านเราเนื่องจากชนกลุ่มน้อยชาวมูเซอร์แดงเร่งหาเงินซื้ออาวุธหลังจากถูกกดดันจัดระเบียบอย่างหนักจากทางการเมียนมาตั้งแต่กลางเดือนธันวาคมที่ผ่านมานะคะ
ครับก็ทีมข่าวสอบถาม มาตรการป้องกันเพื่อไม่ให้ยาเสพติดเนี่ยมันไหลทะลักเข้ามาบ้านเราก็สอบถามไปยังพลตำรวจโทสรายุทธสงวนโพไคท่านผู้บัญชาการตำรวจปราบปรามยาเสพติดหรือปส ท่านบอกแนวทางการสกัดกั้นของปสเองเนี่ยคือบูรณาการร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเฝ้าระวังชายแดนโดยเฉพาะตามช่องทางธรรมชาติเข้มงวดตรวจตาตามหมู่บ้านที่เชื่อว่าอาจจะใช้เป็นพื้นที่พักยาเสพติดแล้วก็ติดตามการข่าวที่จะได้ทราบความเคลื่อนไหวของกลุ่มขบวนการค้ายาเสพติดเพื่อให้สามารถจับกุมตัวได้ในที่สุดนะครับ
คุณผู้ชมมาขุดกันต่อดีกว่า